นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนประจำเดือนมกราคมพร้อมขอบคุณทุกฝ่ายที่สนับสนุนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิษณุโลกประจำปี 2566 และจะนำความสำเร็จนี้ไปต่อยอดให้เกิดการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะพื้นที่พระราชวังจันทร์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารและเชิญชวนร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยจักรยาน 7 เส้นทางปั่นเที่ยวกินถิ่นสองแควเพื่อกระจายกิจกรรมและรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น นายธีรพัฒน์ คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานบุญเดือน 3 สืบสานประเพณีวิถีชาวอู่ไทยซึ่งจะจัดงานระหว่างวันที่ 2-12 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีโบราณและประเพณีทางศาสนาอาทิพิธีทำขวัญข้าวแม่โพศพพิธีทำขวัญนาคและอุปสมบทหมู่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการละเล่นพื้นบ้านและวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของแต่ละชุมชนทั้ง 8 อำเภอ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเทศบาลนครพิษณุโลกจัดกิจกรรมวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนที่บริเวณจุดทางข้ามหน้าโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกมีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกระทำพิธีเปิดมีเป้าหมายเพื่อลดการบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนโดยสร้างความตระหนักในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ใช้ถนนซึ่งเป็นการป้องกันความเสี่ยงของระบบจราจรและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน ปิดท้ายที่บริเวณหน้าพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกพระสุธรรมมุนีรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เปิดงานสมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราชประจำปี 2566 หรืองานวัดใหญ่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้และนับเป็นปีที่ 89 โดยปีนี้ยังคงมนต์เสน่ห์ของงานวัดที่มีการนำของพื้นถิ่นของชาวภาคเหนือตอนล่างมาวางจำหน่ายกันเช่นพืชผักผลไม้ผลผลิตแปรรูปด้านการเกษตรเครื่องเงินเครื่องทองโบราณและเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญกุศลสมโภชพระพุทธชินราชประจำปีด้วย